เรา ก็แบบ รู้จักกันประมาณเดือนมีนา
เออใช่ มีนาไป
มีนาไป ไม่ได้ซื้ออะไร ซื้อของใช้ในบ้าน
เวียดนาม love you คำ วิเคราะห์อะไรนะ
แล้ววันครบรอบวันไหนคะยังไม่ตายนะอันเนี้ย
นอยอ่ะ
คือยังไม่ตายยังไม่มีวันครบรอบ
นอยอ่ะคุณน้า
รักกันเวอร์น่ารักอะอะไรนี่นั่งคุยกันเฉยๆ
เออจริง
พี่อยู่ข้างกันแล้วเหมาะสมมากเลยคุณน้าสรุปเป็นพี่หรือเป็นน้าเอาดีๆ
inter fan บุก ฮ่าฮ่าฮ่าพี่มีนเอ้าไปขำเขาไหมอ่ะ
เอาขำเลยเนี่ยยังไม่ได้เล่นมุกเลย
เอออย่าไปขำเขาดิ
มีนาแล้วมีใจยังเนี่ยเป็นสิ่งที่คนพูดใส่บ่อยมากเลยแต่เรามาเจอประโยคเนี่ยชอบ แบบ
โมโห
ไม่ใช่ว่า <laughs> เร็วเกิน
<laughs>
พอได้ยินประโยคเนี้ยชอบไม่รู้แบบชอบแบงค์แล้วก็ไม่รู้จะตอบเขาว่าอะไรเพราะว่าเขาคงคาดหวังว่าเราจะยิงอะไรกลับไปนึกออกว่า
เป็นไง แล้วจะพูดอะไรดี เออ ก็บอกเลยไม่มี
แล้วเราชอบเจือนอะแบบเหมือนแบบอยากจะตอบแต่หัวมันว่างอะ
เออมีนานแล้วมีใจยัง
ตอนเข้ากองใหม่ๆนี่คือแบบเจอแต่คำเนี้ย
เออ
กับมีนานอนหรือยังลูกอะ คือตอบจนซ้ำแล้วอะแบบ
เออ
<laughs> ค่ะ เอ้ามี
เออ
ไม่มีอะอะไรอีกวะแบบ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรอะ
เออ ก็เออค่ะ
<laughs>
พี่มินครับมีนาแล้วมีตังยัง
มีมากมาย
นาน นาน เคถูกต้องเนาะ
เมียตื่นยังน่าจะตื่นนะถ้านั่งอยู่เงี้ย
อืม
มีนะ
นาน
แหม เที่ยวสั่นพูดกันไปเรื่อย
ตัวจริง เออ แรงอ่ะคุณนะ
<laughs> มีนามีบ้านยังมี
มีนาไม่มีแค่ผมยาวที่เลยผมปัจจุบันอะ
แต่ความจริงข้าไปเจอรูปหนึ่งมาข้าผมยาวขึ้นเยอะรู้ป่ะตอนที่ข้าไปตัดผมที่กีกี้ข้าตัดเท่าไหน เท่านี้
อ่า
วันที่ใส่แบบชุด สีเทาอะที่ถ่ายรูปตรงข้างๆกิกกี้อะจำได้ป่ะ
อืม อืมอืม
ผมเท่านี้ อันนี้ยาวแต่ยาวแล้วก็ดูไม่ยาวอะ
อู้ อู้ยาวขึ้นแล้ว อะไรอ่ะ อ่านไม่ทันอ่ะ กี่กี้ดู you love me ป่ะ
ใคร
แฟนคลับพิมพ์ว้าวยาวจัง
มีนามีว้าวยาวจังอย่ามาพูดพร่ำทำเพลงแบบนี้นะคะ
หน่อยอ่ะ เออ
โดนเบิร์ดเอาง่ายๆทำไมคนสมัยก่อนถึงใช้คำว่าตบหัวแทนคำใช้คำว่าเบิร์ดแทนคำว่าตบหัว
นกเลยเหรอ เออจะเบิร์ดกะโหลกให้
เออคืออะไรอ่ะไม่เข้าใจอยากรู้ที่มา
เดี๋ยวจะนก เดี๋ยวจะนกหัวให้
<laughs>
เดี๋ยวจะนกกะโหลกให้
แบบเบิร์ดแบบเบิร์ดอะไรวะ
เบิร์ด หรือว่ามันดัง
มันก็ไม่ดังเบิร์ดนะมันก็คือแบบใครรู้บ้างช่วยบอกหน่อย
อะไรวะเออ เออทำไมวะ
จูบอ้อมมีนา งง ไม่เป็นไรใจเย็น <laughs> คือเบิร์ดเกี่ยวอะไรมาจากระเบิด
เบิร์ด เบิร์ดกะโหลก ระเบิด
เหรอวะ
เหรอ
เหรอวะ ปักปักคืออะไรแล้วนี่จะรู้ไหมเนี่ยปักปักเหรอปักปักอะไรพูดอะไรนะ
เออมันมาได้ไงวะ เบิร์ดคือเปิดประตูอะไรอะธงชัยกะโหลกอะไรเนี้ย
เป็นไรอ่ะ
เราจะได้อะไรที่มันเป็นแบบเบิร์ดเท่ากับเปิด
แล้วมันเปิดยังไงแล้วมันตบหัว
เออ
เดี๋ยวไปถามลุงแป๊บใครมีคนแก่อยู่ในบ้านลองถามให้หน่อยเร็ว
เออลองถามเลยได้ไหมตอนนี้เกิดไม่ทันจ้าอ๋อโอเคจ้ายังเด็กอยู่เนาะ นี่ก็ใช้คำว่าเบิร์ดแก่แล้วดิ
เบิร์ดกะโหลกไม่มีใครพูดแล้วอะตอนเนี้ย
ช่างมันเถอะ มีแต่หลับอะไรวะ ปักปักคืออาหารปิ้น
เป็นไรอะ <laughs> บางทีคอมเมนต์ก็ไม่รู้ว่าแบบ
เออมันงงไปหมดละตอนเนี้ยจังหวะแบบเนี้ย ตายเกิดใหม่แป๊บ หูลงทุนอยู่นะกลัวไม่ได้เกิดอะ
ตบแบบถากๆไม่คืออยากรู้ว่าเบิร์ดมาจากอะไร
บ้านเรา
ไอ้ดำออกไปข้างนอกแล้วเหรอ
ออกมาแล้ว
เพราะอะไรวะ
พี่คะไปสุขุมวิท11ไหมไม่ไปค่ะ
ถ้ารู้ว่าจะไปอยู่
ตอนนี้ไปไม่ทันแล้วเด็ก
และคือคนที่ไม่ได้เป็น LGBTQ ไปได้ไหม
ไปได้
อ๋อพอนะเอ้ย
พูดอะไรเนี่ย เหมือนตบหัวเราะแรงๆอะไรนะคะงงอะค่ะลองถามยายทุเรียนไหมเฮ้ย ว่าแม่นี่แก่เหรอ
ว่ายายทุเรียนแก่
เออทำงี้ได้ไงอะ ไงอะ ช่างมันเถอะอะไรที่เราปล่อยวางได้เราก็จะปล่อยวางซะ พี่เบิร์ดคือลอยมาเหนือนก
ลอยมาเหนือนุชคืออะไร
เขาบอกให้ถามแม่มังคุด
เอ็งว่าเขาดูอยู่ปะ
นี่ว่าดู
ไอเข้ามาดูเพื่ออะไรวะการแสดงสดก็อยู่ตรงหน้าแล้ว
เออ หน่อยอ่ะ เป็นคำพูดเฉยๆปะคะ ช่างมันเถอะเนาะ
เบิร์ดกะโหลก
เบิร์ด
แบบ
อะไรคำว่าอะไร
เบิร์ด
เบิร์ดกะโหลก เบิร์ดมาจากทำไมต้องใช้ตบหัวว่าคำว่าเบิร์ดด้วย รู้ไหม
เพราะมันเป็นเสียงไง
ฮะ
ไหนเอาหัวมาให้ตบหน่อยดิ
นางเบิร์ดเลยเหรอ
แม่มังคุดแอบดูไลฟ์อยู่นะ
แม่ของคุณไลฟ์อยู่
อ๋อเขาไลฟ์อยู่
เบิร์ดอย่างเงี้ย
มันทำอย่างเงี้ยใส่อ่ะไม่ต้องย้อนกลับไป
อย่างเงี้ยหรอ
อย่างเงี้ย
เลิกมึงทำตัวเหมือนเด็กอะปัญญาอ่อนมากเลยอะตอนเนี้ย
นี่ตัวนี้เลยตัวดี
มึงอะไรค่ะ
ทุกคน
ไม่ใช่เบิร์ดแหละอันนี้ดังอัก
เรื่อง เอ้ยคุณน้องรู้แล้วใช่ไหมว่าน้องต้องร้องเพลงอะไรที่นู่นอะ
เพลงอะไรนะ
อุและอันเนี้ยทำตัวอุเกินไป
<laughs>
นี่มีนามึงมาดูเมื่อตอนกูก่อนออกตอนนี้
อ๋อ
อืม
โหแล้วเบื่อมากคนชอบเอาเพลงเสียงสูงๆมาให้ร้องอ่ะ ไม่ได้เก่งนะเว้ย มาทำแบบเนี้ย
แล้วเราเสียงอะไร เสียงเหมือนนิสัยกู
อีเวน
อุอุมอมมอมเกินอ่ะเขาบอกว่ามีนาฉี่ใส่กางเกง
อะไร เขาเรียกว่าพูดไม่ได้
เฮ้ยหวีผมหน่อยไหม
พูดไม่ถูก
เอามาหวีดิมึงขโมยหวีกูไปอ่ะ
ร้องเพลงยายแลมยายแลมคืออะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าแบบเรืองแสงค่ะไม่ใช่ฉี่
เที่ยวเสยผมอยู่
ใคร
<laughs> บอกเที่ยวเสยผมอยู่
พูดเหรอ
เออ
เอาใหญ่ละแฟนคลับเอาใหญ่ละ
ว้าวสวยจัง เข้าใจแล้วค่ะ
ว่า
ขายของก่อนเนี่ยค่ะขายอยู่รีบซื้อได้เลย ตอนนี้
ใช่ค่ะอยู่
รีบซื้อได้เลยนะ
หวีสไปอะไรนะ
เที่ยวล้วงเกงอยู่เอา
เอาเดี๋ยวจะได้ละต่อยหลังเซเว่นปิดหรอกคนพวกนี้
ล้วงอย่างอื่นมันจะเกินไปนะ ข้างหลังรูปหล่อมากหมายถึงไอปะ
จริง ว่าหวีเพื่ออะไร
อ้าวก็มึงบอกว่ามันแป้เกินไง
<laughs> พ่อไอหล่อมาก
ไม่มี volume นี่เป็นช่างเป็นช่างเป็นช่างอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
ยกละ ยกโคนพระสุธา
คุณพ่อลูกแฝดหน่อยอ่ะ
อันนี้คือมึงหวีผมให้กู หวีผม
มอมมากคุณนา
มี volume นะ
มึงก็บอกว่าวันแฟนมีตมียำหม่ามีขายไหม
อะไรนะยำอะไรนะ
หน่อยอ่ะ
ยำหม่อมมีเดลซ่าเหรอ
มึงพากูไปไหนเนี่ย
เราทำยำของเราเองไหมล่ะ นั่น พี่ชาไม่ยอมพูดเลยเออให้เขาอาจจะเหนื่อย ทำทรงผมพี่ปุก
แต่ว่ามันร้อนไงนี่มันเจาะแอร์ตรงนี้ไง
เที่ยวเก๊กอยู่
ไอ้ดำไปไหนเนี่ย
ชาลอตไปเลยไม่รู้ไม่พูดค่ะเศร้า
มันก็อยู่ของมันนั่นล่ะนี่มันนอนอยู่ในนี่ไหมนี่
ว้าว
หน่อยอ่ะ เพลงยายแลม เฮ้ยทุกคน แบตมันจะหมดแล้ว200ยัง